จังไดครับล่าหนูลอยฟังเนี่ยครับ
ก็ได้มื้อละสองสามตัวจั่งซั้นน่ะ ก็พอได้กิน
อ๋อครับผม ถ้ามีโอกาสได้ขยายหรือจังใดก็คือแนะนำให้อ่าเป็นทอถ่อนบนก็คือทอประมาณสักยี่สิบห้าเซนหรือสี่สิบเซนก็พอเนาะนะครับให้มัน
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านผมเองนะครับ มาอยู่ที่อำเภอบึงบูรนะครับวันนี้ก็มาส่งหนูให้กับน้องเขานะครับที่สั่งจองมาประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับวันนี้ก็ถึงได้หนูมาส่งนะครับก็ถึงรอบนะครับก็ เข้ามาน้องเขาอยู่น้องเขาไปกรุงเทพครับแต่ว่าเขาก็จะมีคนดูแลให้นะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้รู้จักกับคนดูแลนะครับเนาะ นี่ครับนี่คนนี้
ชายชายชาย
คนนี้คนนี้คนดูแลนี่คนนี้นี่คนนี้นี่ไหนไหนไหนดูแลเราดูแลหนูเราไหนดูดิ <laughs> ไหนอันนี้เนี่ยครับคนดูแลหนูครับเนี่ย
เออ
อ๋อ คนดูแลหนู <laughs> ครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ชื่อหยังเนาะ
ชื่อตุ้ยครับ
ชื่อพี่ตุ้ยเนาะ
ครับผม
โอเคพี่ตุ้ยนี่ตอนนี้ก็คือน้องเนี่ยก็คือฝากให้เลี้ยงหนูหรือเบิ่งหนูให้หรือจังไรครับเนี่ย
เอาน้องฝากให้เบิ่งให้ครับ
อ๋อตอน
บ่แม่นเลี้ยง
ตอนน้องที่เลี้ยงหนูนี่รู้สึกจังไรครับ
<laughs> อ่า คิดว่ามันแปลกดีคือกันครับ
<laughs> บอกว่าเลี้ยงหนูนี่รู้สึกงงเลยเนาะครับ
อ่า ฮะ
เอาอีหยังเนาะเป็ดไก่กับบ่เลี้ยงคือมาเลี้ยงหนูเนาะ
ปูปลาก็บ่เลี้ยงก็มาเลี้ยงหนูเนาะมันสิรอดบ
เอ อคิดจังไดเนาะจังเดียว่
มันจั่งน่ะลองเบิ่งสักตั้ง
อ๋อ
ซั้น
อ๋อครับน้องบอกให้บ่เป็นหยังสิเลี้ยงกันบ่
ฮะ
เออแต่ว่าน้องตอนนี้บ่อยู่เนาะน้องอยู่กรุงเทพ
อ่าแม่นแม่นแม่น
ให้เบิ่งให้บัดนี้เต็มใจสิเลี้ยงบ่ครับบัดนี้
ให้เบิ่งให้ ก็จำเป็นก็ต้องเต็มใจครับ
<laughs> คือจำเป็นต้องเต็มใจเนาะ
อ่าแม่น
เออก็ลองเบิ่งก่อนนะครับเนาะ
อะฮะ
แนวไหนเห็นหนูเห็นหนูมันนี่รู้สึกจังไดนะครับว่าเอ๊ะมันจะเลี้ยงรอดบ่หรือจังไดครับผม
มันก็ คือกันกับเราหนูเรายิงมาเลยแหละ
อ๋อปกติเป็นเป็นคนล่าหนูแม่นบ่
เออ แม่น
ล่าหนูหลายๆบ่ครับคุมื้อนี้
บ่บ่ได้ไปโดนแล้ว
อ๋อส
สามสี่ปีแล้ว
สมัยตะกี้จังไดครับล่าหนูเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ได้มื้อละสองสามตัวจั่งซั้นน่ะ ก็พอได้กินแหน่ได้ขายบางเที่ยก็ขายแหน่
อ๋อครับผม อ๋อครับผมพอได้กินพอได้ขายเนาะ
อ่า
ครับแต่คุมื้อนี้บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปแล้ว
ซื้อเอาอย่างเดียวเลย โอ้วันนี้เจ้าก็เลี้ยงหนูที่บ้านเนาะวันนี้ระบบยามเฮ็ดทอยหนังผู้ใดเฮ็ดให้ครับเนี่ย
เป็นน้องเขามาเฮ็ดเอง
อ๋อเขาเฮ็ดเองครับผมอ๋อเฮ็ดเองเรียบร้อยเนาะก็จะเป็น
อ่า
ระบบน้ำนะครับแบบขวดน้ำเนาะ
อ่า
เป็นขวดน้ำนะครับเป็นขวดน้ำแล้วมีที่ระบายน้ำแต่ผมมองว่าที่ระบายน้ำนี่มันยังยังเส้นเล็กอยู่ครับมันควรจะใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่นบ่
แม่นที่ระบายน้ำครับมันน้อยโพดอะครับมองเนี่ยคือหนูสิขับทุกอย่างมาใส่มองนี้ครับผมแล้วทำไมมันตันเร็วนะครับก็ลองเบิ่งก่อนครับผมขันตันก็เอายางหายางแย่ให้ได้ก็พอแล้วครับส่วนท่อนี่ครับจะไปยื่นไกลๆท่อดูครับ
มันใหญ่
อ่ายื่นไกลๆท่อครับนี่ครับเบิ่งท่อครับความสูงของท่อนี่นี่คือหนึ่งเมตรครับบวกกับฝาอีกห้าเซนเป็นเมตรห้าเซนพอนะมั้งนะครับคือความสูงของท่อสูงมากก็คือทำให้เราจับหนูลำบากเนาะนี่ครับนี่แถวนี้บ่มีนะครับมีแต่ความสูงห้าสิบมันบ่ครับ
อ่า แม่น
ครับตอนนี้สิจับหนูจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
<laughs>
ต้องใส่เก้าอี้ปีนนะ
ต้องใส่เก้าอี้ปีนกะอีกเดือนนึงพุ่นละครับหนูออกลูกพุ่นละจังได้มีโอกาสได้จับหนูอ่ะ
อ่า มีโอกาสได้จับ
<laughs> ตอนนี้ท่านได้จับแล้วครับแต่ว่าก็คือถ้ามีโอกาสได้ขยายหรือจังใดก็คือแนะนำให้อ่าเป็นทอถ่อนบนก็คือทอประมาณสักยี่สิบห้าเซนหรือสี่สิบเซนก็พอเนาะนะครับให้มันเกินแปดสิบมันจับหนูได้สบายนะครับส่วนระบบน้ำเนี่ยคือใส่ถังเดียวก็ได้บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายๆแบบนี้ครับมัน
มา เป็นรางน้ำ
มันเสียเวลาเติมครับมันเสียเวลาเติมเนาะ
กำลังขยับขยายเองแหละ
ครับจักหน่อยก่อนเบิ่งก่อนเนาะ
อ่าเบิ่งก่อนทดลองเบิ่งก่อนทดลองเบิ่งก่อนอ่า
ลองก่อนก่อน เออว่ามันเป็นจังไดเนาะครับเนาะ
ว่ามันเป็นจั่งใด
<laughs> เอ้ายังไงเราอะเราอะยังไงเราอะพูดด้วยไม่พูดด้วยอะเออหายได้ปัญหา
ไอ้คนดูแลนี่แหละตัวนี่แหละจะดูแล
เออดูแลนี่คนดูแลเขานี่
อ่าดูหนูไปดูหนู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 หนูอยู่ไหนหนูหนูหนูอยู่ไหน
แหม ดูหนูดูหนูลูกดูหนูลูก มื่อนี้ครับถ้ามีคนสนใจครับที่คิดอยากจะเลี้ยงหนูเรียกเขามาเบิ้งนี่เขามาเยี่ยมชมได้ป่ะครับ
ได้ครับ
อ่าอยู่นี่อยู่หม่องไหนครับพ่อ
ก็อยู่หมู่สองอยู่
หมู่สองตำบลครับ
บึงบูรอำเภอบึงบูร
ตำบลเมืองบุญอำเภอเมืองบุญอยู่ในเมืองน้องแม่นบ่ครับอยู่ในเมืองเลยเนาะ
อ่าอ่าอ่าอยู่ในอำเภอเลย
หลังอยู่หลังตลาดตลาดสดแม่นบ่ครับ
อ่าอยู่หลังศูนย์หลังศูนย์
หลังศูนย์แม่นบ่ครับ
ศูนย์ทอผ้าไหม
ศูนย์ทอผ้าไหมเนาะก็คือมาคือสามารถโทรเข้ามาก่อนได้ขอเบอร์เนี่ยครับมีเบอร์บ่จำเบอร์บ่ได้มันเนี่ย
<laughs> จำเบอร์เจ้าของบ่ได้
จำเบอร์เจ้าของบ่ได้
ส่วนมากบ่ค่อยได้โทรดอก
อ๋อก็เดี๋ยวเอาเบอร์ลงใต้คลิปเนาะใครมีคนสนใจ
อ่า
สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าแถวๆนี้มีคนเลี้ยงหลายป่ะครับแถวนี้
บ่บ่ทันมี
ยังยังงงเลยแม่นบ่ครับ
ยังงง
<laughs> นะครับก็คือถ้ามีคนสนใจเนาะอยากที่จะเลี้ยงหนูอยากมาเบิ่งการเลี้ยงหนูก็สามารถเข้ามาดูได้ครับอยู่ที่อ่ามันอยู่จะอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลบึงบูรเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
แล้วก็อยู่ในมันจะเข้ามามองลงอะไรทอผ้าไหม
อ่า
บึงบูร
ทอผ้าไหมบึง
ศูนย์ทอผ้าไหมบึงบูรอยู่ข้างหลังเลยเนาะครับอ่าย่างเข้ามาก็สิเจอพอดีครับบ้านหลังง่ายๆอยู่นี่แหละครับอยู่ข้างหลังพอดีครับมีซุ้มเขาดีๆนะครับประมาณนั้นเนาะครับก็คือคันเขามาก็โทรมาบอกก่อนเนาะส่วนเบอร์โทรผมสิเอาไว้ใต้คลิปนะครับเด้อเดี๋ยวก็สิหาให้เจ้าของเราหาก่อนว่าเบอร์โทรอยู่ไสนอ
อ่า
<laughs> จำเบอร์เจ้าของก็ได้ครับผม
จำเบอร์เจ้าของบ่ได้
โอเคครับผม
ครับผม
วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับพี่ยังเนาะครับ
อ่าตุ้ยครับ
พี่ตุ้ยนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่ยังเนี่ย
ครับผม จูดี้
พี่จูดี้บ๊ายบาย
จูดี้
อันนี้ผมนั่งหลมด้วยครับเด้อ
ไอ้ลูก
เอ๊ะไอ้ดู
หัวจุกนะ
แม่นเจ้าเจ้าขยับมันครับยังจุกต้องขยับก็ได้ครับผม
อ๋อมาเป็นหยังเดียวคันข้างหลังแน่นเลยเออ
แม่นคันให้ตึงให้ตึงรอมึงครับผม
คันในตึง
คือคันต้องหัวจุกต้องขยับก็ได้ครับ
แม่นบ่
แม่นขยับได้เนี่ยมันตึงไปเลย ส่วนที่ระบายครับน้อยโพดเราเจาผู้ใหญ่ไปเลย วันนี้ให้มันหอดมันนี่มันเนี่ยใส่ท่อมันนี่เราก็ใส่ล่างออกไปหรือใส่ท่อนี่
อืม
ไอ้ซันมีนี่ว่าอยู่นะครับไม่ว่าอยู่ดอกเลือกกันตัน เพราะว่ามันสิขับขี่ขับเงี้ยวขับแกบขับยังใส่เต็ม
ตัดทิ่มก็ได้นี่ให้มันระบายออกมาเลยตัดทิ่ม
อืม
แม่อะไรแต่มันก็มันก็เฮียลงนี่เด้ มันก็ไหลมาอีกแล้วมันอยู่ในเมืองที่ชื่นครับใส่ท่อไว้นี่ก็ได้หรือใส่ล่างออกไป ทิมทางไหนก็ได้ครับฟังคุณมันชื่น มันกดน้ำอีกเด่นครับนี่เพราะว่า อันนี้คือว่าโอเคมันกดบ่ได้หรอกเพราะว่ามันมานอนอยู่ข้างล่าง
เฮ็ดล่างให้มันไหล
วันนี้ที่เขาจะเฮ็ดในสูงคือโอเคนะครับ
หลังบ้านเนาะ
แม่นค่ะ
ทำคนเก็บสูงวันนี้จะได้ มันนอนกดกด
น้องจุกมันเรียนเองมันแม่น
นี่ไม่หนึ่งสองสามคงไหม
ไง
แสดงว่ามือนี่โดนประจำแม่นบ่
โอ้ยมีแต่แป๋วมีแต่ห้อย
เป็นจังไดล่ะ
จังไงล่ะเจ้ามึงเข้าไปค้นก่อนเด้อ
เออ
ค้นแล้วค้นค้นแล้ววันนี้เจ้าก็จับหนูออกมาเด้อ
วาย
โอเคป่ะ ค้นสินะค้นค้นสินะ
อ๋อ
อ๋อ
ค้นแล้วเอามือจับหนูออกมามันเนี่ย
อืม
จับจับไปปลายเนี่ยครับมันสิงูมากัดเด้อเบิ่งมันเบิ่งมันอาการมันก่อน
ระวังเด้อระวังเด้อ
อืม
เนี่ยจับมันนี่ครับ
ระวังระวังปลา
เอาถิ่มลงบอลเลยเอาหนึ่ง
โอ้ยแม่ใหญ่ก็
เอาหนึ่งสองสามปล่อยลงบอลเลยเออนั่นแหละมาข้างหน้าเนี่ยมาทายข้างหลัง คำพูดว่าไปดีพ่อพ่อลงมาเหนียว มาจะมาลงมาเนี่ยครับจะลงครับมาเนี่ย
หุ่นป่ากำลังมา
ลงใส่บอลนี่ก่อนก็ได้เอาอันนี้ครบก่อนสองตัว
อ๋อจับหางมัน
อืมจับหางหาหางมันเจอครับหางใส่น้องว่าเจอที่จับไปที่เจอปากมาเหนียว
อืม
เอาหางมาให้คุณด้วย เอาครับ นี่
อะไรคะ
เอาขึ้นไปครับนั่นละลงไป นั่นละโอเคปิดวอลครับมาเนี่ย
ปิดฝาเลย
ปิดฟ้าเลยให้หัวใส่แล้ว
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง